Good morning สวัสดียามเช้านะคะพระเจ้าค่ะดูบรรยากาศยามเช้าของนางบีนะคะ มันกับบรรยากาศดีจังสี่แหละพระเจ้าเอ้ยเด้อ เขาไม่แล้วกดแชร์ออกไปค่ะเขาไม่แล้วกดแชร์ออกไปนะคะค่ะอากาศดีมากๆค่ะและอากาศดีที่สุดค่ะ บ้านนางบีอากาศดีแฮงค่ะอีหลีค่ะนี่ขนาดอยู่อยู่ข้างบนได้นี่พระเจ้าค่ะนางบียืนอยู่ข้างบนนะ ไอสติกนอนยังไม่ทันได้ตื่นจ้ะโอ้ไอสติกนอนอยู่นั่นยังไม่ทันได้ตื่น ยืนอยู่ข้างบนบ้าน ชอบหุ่นสวยจังทานอะไรจ๊ะชุมพร นี่เดเอี้ยนางบีเป็นแม่ค้านะคะ <laughs> นางบีนางบีก็กินกาแฟกินโกโก้ของนางบีนี่แหละค่ะเอื้อยคุณรู้ไหมคะว่าวันนี้นางบีตื่นตั้งแต่ตีห้าครึ่ง แต่นางบีนอนอยู่บนที่นอนอยู่ค่ะยังไม่ลุกออกจากที่นอนนอนนอนตั้งแต่เมื่อคืนนี่นอนตอนเที่ยงคืน นะคะ เที่ยงคืนค่ะนอนตื่นตีห้าครึ่งแต่ ร่างกายคนเราจริงๆเขาบอกว่ามันต้องการนอนหลับพักผ่อนนะคะแปดชั่วโมงใช่ไหมคะเต็มที่จริงสิเนาะให้มันเต็มที่จริงสิไหม แต่นางบีร่างกายของนางบีก็ประมาณหกนี่ก็เพียงพอแล้วค่ะ ไทยบ้านไทยซองขับรถผ่านเหรอคะตกใจนางบีหมดค่ะ หนึ่งนางบีพูดเสียงดังสองนางบีเต้นแบบไม่อายชาวบ้านชาวช่องเขาค่ะ ไล่สดเราอยู่ผู้เดียวสิ คนเหล่านี้เขาจะรู้ไหมอะว่ายิ่งบ้ายิ่งรวยคนเหล่านี้เขาจะรู้ไหมว่าอารมณ์สุขที่ออกจากภายในจริงๆอ่ะมันจะนำพาแต่สิ่งดีๆเข้ามา คนแถวนี้เขาไม่รู้ พอเวลานางบีพยายามพูดพยายามบอกนะคะเขาก็หาว่านางบีบ้า นางบีก็เลยมีคำถามกลับไปค่ะว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าการที่มึงคิดว่ากูบ้าและกูมีชีวิตที่ดีขึ้นแบบนี้ทำไมมึงไม่ยอมบ้า ใช่หรือไม่ใช่หรือไม่คะ ทำไมไม่ลองทำตามคนบ้าที่เขาแนะนำเพื่อชีวิตจะดีขึ้น ว้ายสามีตื่นแล้ว ป๊าดไอ้สติ๊กตื่นแล้ว อุ๊ย
อรุณสวัสดิ์เมียกู
อรุณสวัสดิ์สามี คือรอแท้มาพี่ดู สามีตื่นแล้วโอ้ย
ฮักเมียกู
ป๊าดคือตื่นเช้าแท้มื้อนี้ มื้อนี้คือตื่นเช้าแท้
กอดกู
กูก็กอดอยู่บักหามึง
บ่เว้าหลาย
มื้อนี้คือตื่นเช้า
อิหยัง
มื้อนี้ไอ้สติ๊ก wake up early ตื่นเช้า
เออเออ
เช้าแมงตีเก้าโมง เก้าโมงครึ่งแมงตีเช้า Early แม่งตีเก้าโมง
I wondering why you say that <laughs> because it's same time.
ครึ่ง อ้ายเนาะกูงึดหลาย เอ้า เป็นยังไงเนี่ยสบายดีบ่บ่ค่อยแข็งบ่
บ่
บ่บ่เออเอา
มา จุบกู
มึงมึงสูง
มึงไปชั้นกาแฟให้กู
บ่ประสงค์กาแฟให้ดอก
มึงไปชั้นกาแฟกับเฮ็ด สีไก่ดาว
บ่เฮ็ดซีไข่ซีเคยดอกมื้อนี้อยู่ข้างบนบ้าน
เล่น
มื้อนี้อยู่ข้างบนบ้านเด้อ
Come on, I go do my hair there.
ปาด ปาดค่อยแข็ง บ่แข็งบ่
Yeah, when I wake up in the morning, it's king.
ปาดโอ้ยไอ้สติ๊กโอ้ยทรงผมยุ่งยองหมดเลย เอ้ยเนาะ เอ้ย ทรงผมนี่ยุ่งหยองหมดเลย อืมซองเบิ่งไอ้สติ๊กเนี่ยนะ อ้าย น้องบีฮักไอ้สติ๊กหลายเด้อ อ้าย ได้ยินบ่
หืม
น้องบีฮักไอ้สติ๊กหลายเด้อ
เออเออเออ ฮักนางบีเด้อ
ฮักไอ้สติ๊กหลายเด้อ
You can เฮ็ดให้กู
มาเฮ็ดให้มา แต่คือบ่ไปนั่งของหุ่น
นวดด้วย
ผมหรือว่าหมอยมานี่
You have to นวดกู
มึงคือบ่ใส่ทรีทเมนต์
Not today, no.
นั่นกูว่าละตัวคันมึงบ่ใส่ของกูมึงเฮ็ดเอาเอง
<laughs> Oh my god.
มึงบ่ใส่ทรีทเมนต์กูสะเพาะผมมึงเป็นจังซี่คันมึงใส่ทรีทเมนต์กูผมมึงบ่เป็นจังซี่ดอกคันซั่นมึงเฮ็ดเอาเองโลด อีหลีค่ะบักสติ๊กนิสัยบ่ดีทรีทเมนต์กูบ่ฮู้จักใส่ดอก ผมมันราหมอย มีไว้แต่ว่าบ่ใส่บักฮา มีแต่ว่าบ่ใส่กูงึดหลาย โอ้โห โอ้ยสามีมาแล้ว ทำตัวดีๆอ่อยสามีกันค่ะ
มึงเฮ็ดงานอยู่นี่บ่
เฮ็ดงานอยู่นี่แหละ
ฮักเมียกู อันนี้เมียกู
ประกาศกร้าวแล้วค่ะ
อยากจะเอา ตัวบ้านฮู้
อยากให้เจ้าทั่วบ้านฮู้
ทั่วบ้านน้องเต็บ
ฮู้ว่าจังไหน
บ้านน้องเต็บน้อยน้อยบ้านน้องเต็บใหญ่
บ้านหนองเทพน้อยบ้านหนองเทพใหญ่อยากให้เขาเจ้าฮู้ว่าจังไหน
มึงเป็นเมียกู กดกู กดดี
ปัดคือหอมแท้มื้อนี้ อุ้ยหอมหลาย สีน้ำหอมอีหยังนี่
ๆจุบกู
ทิฟฟานี่บ่
กูเออ
อืม
รักกูลงกูรักกูลงกูเมียกู รักกูลงกูรักกูลง รักกูลงกูรักกูลงกู <laughs>
บักไปเสียก นึง
เบิ่งกูตัด
ตัดหมอยแล้ว
มอยปาก
ตัดหมอย
กูบ่มีมอยปาก
เขาได้เอิ้นว่าหมอยปาก เบิ่งขี้ตานี่ล้างหน้าจังไดคือมีแต่ขี้ตาเต็มอยู่นี่ ฮะ
<laughs>
บ่แม่นเนี่ยเว้าดีๆไอ้สติ๊กอืม ไอ้สติ๊กเพิ่นท่องคาถาค่ะ ตะกี้นี่เพิ่นท่องคาถาค่ะ เอา ไอ้สติ๊กน้องบีน้องบีหุ่นดีบ่
เออ L D
แอลดี
L Joy เอ้า one two three let's go เอ้าเอ้า
เป็นคุณแม่ลูกสามเนาะไอ้สติ๊กเนาะ
เออ
หุ่นดีสำนีก็เอาไปเป็นเนาะ ท่องคาถาอีกแล้วไอ้สติ๊กแม่นแต่ไอ้สติ๊กท่องคาถาอีกแล้วคาถารักกูหลงกูอยู่ยังสั้นแหละ เออ ไอ้สติ๊กท่องคาถาค่ะเรามักท่องคาถา
ลูกกู
ลูกผู้ใด
ลูกเจ้ากู
มันนอนมันขี้ข้านลูกสาวมึงน่ะ เนาะไอ้สติ๊กเออ เบิ้งบอกกับหมาเป็นลูกเพิ่นนะสัน
อันนี้เป็นลูกกูอันนี้เป็นที่นอนกู
ที่นอนที่นอนมึง
ซื้ออยู่นี่อยู่อินเด็กซ์เด้
ป้าดไอ้นอนที่นอนอินเด็กเนาะโดดว่า
อันนี้ที่นอนไฮมาร์กโอ้
มึงนี่ก็นอนนะไม่ยอมตื่นไม่ยอมตื่นเลยนะเนี่ยทำไมไม่ตื่นหืมหืม
เอ๊ บอกละกูลงกูไฮมาร์กกู
หืม หืมอีหมา มานี่เดี๋ยวกูลาก
No, let her. She gonna scare. นั่นลองดู
อีหมาฮา แย่งความรักกู หมามันน่ะ บักสติ๊ก ฮักหมาอะไรกูกู อีหลีค่ะ บักสติ๊ก มึงฮักหมาหลายกว่ากู กูสิฆ่ามึง
โอ้โหมาร์คูมินิ
ป้าดเห็บ
<laughs> My God.
<laughs> มาป้าดเห็บหมาบักสติ๊ก
เออ
ป้าดประมาณตัวน้อย เด้
No, I throw it away.
ใส่บัง no you have to kill it ป้าดเห็บหมาไหม
ครับ
เออ no keep it later
Okay, I put it here.
it will it will move หาถุงไปใส่
This, I know. Inside and press.
เออ อืม พี่บีมีลูกจากคนคะ สามคนค่ะ นี่บรรยากาศดีเนาะ บรรยากาศดีจริงๆค่ะบรรยากาศดีแฮง บรรยากาศดีมาก
L
L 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 ชับชับเฮ้ย
ให้เมียกู
บ่
ครับ
เออให้เมียหักเมียบ่
หักเมียกู
หักหลายบ่
เมียกูหักมักกู
หักหลาย หักหลายบ่
หักมักกูหักมักกูกับเมียกู
มึงหักผู้ใดหลายกว่ากัน
หักผู้ใดไรมักกูเมียกู
หักผู้ใดหลายกว่า
มักกูเมียกู
มึงหักหมาหรือหักเมีย
Oh my god look น่ารักไรเอ้า One two three let's go. One two three สองสามสี่เก้าแปดสิบ ten eleven.
เนาะนั่งเหตุการณ์กัน วิวหลักล้านใช่ค่ะพี่จันทนีพี่ฉันทนีใช่ไหมคะวิวหลักล้านนี่หลีได้เอ่ยบรรยากาศมันดีนะคะมีความสุขค่ะสุขภาพจิตดีนะคะทุกอย่างมันก็ดีหมด
Why มากู so น่ารักนะ
มามึงนะฮักป่ะ
เป็นยังมากูน่าฮักมาก
กูก็นะฮักคือกันอีหยังอายอีหยังเย็ด
กอดกู
มึงจะให้กูกอดอีหยังคักแน่แถมพุ่นมึงไปซอยเบิงพอสูบน้ำพุ่นไปพญายเลี้ยงสูบน้ำค่ะฝั่งทางนู้นพี่อิ๋วสวัสดีค่ะเบิ้งอรดนะเห็นไหมคะฝั่งนู้นตาเลี้ยงกำลังสูบน้ำออกค่ะเดี๋ยวมันล้นออฟฟิศฝั่งนู้นเพราะว่านั่งบีซีเฮดออฟฟิศใหม่อยู่เห็นบ่งานเลยค่ะมือเจ้าขาบรรยากาศบ้านนางบีก็จะดีๆประมาณนี้นะคะมือเจ้าเอ้ยนั้นดีแห้งค่ะน้องบีหนักสี่สิบแปดสูงเท่าไหร่นางบีห้าสิบค่ะยายนางบีห้าสิบจ้านางบีสูงร้อยห้าสิบแปดนะคะร้อยห้าสิบแปดเออนี่เห็นบ่บรรยากาศดีมากๆนะคะคุณเจ้าขาไหนสติ๊กบอกสิเอาเมียน้อยเออเพิ่นว่าเพิ่นสิเอาเมียน้อยเนาะเพิ่นว่าเพิ่นอยากมีเมียน้อยก็มีถ้าเกิดว่าบ่ฮักนางบีแล้วก็มีก็บ่ได้ว่าอิหยังค่ะใส่ละมันโอ้พุ่นอยู่พุ่นมีได้เด้ไอ้สติ๊กอยากมีเมียน้อยบ่มึงสิมีเมียน้อยติ
No บ่มีเมียน้อย
เอ้ามึงคือบอกเขาเจ้าว่ามึงอยากมีเมียน้อย
I will go กินข้าวดอ
กินกับอีหยังล่ะ
กับเมียกู
กินข้าวกับเมียมึงก็ต้องเอาของลงไปให้กูก่อน
ไปเฮีย
You have to take the stuff down for me เด้ถ้าเกิดว่ามึงสิให้กูเฮ็ดกับข้าวให้
เออเออเออ อันนี้เป็นออฟฟิศ
เอาลำโพง เอาลำโพง
เอ๊ะ
เอาของ เอาสมุด เอาปากกา
อย่างเอ๊ะ
เอากาแฟ เอาคอลลาเจน
Oh,
เอากระดิ่ง
yeah.
เอาลำโพง อันนี้อีก นี่ เอาลงไปให้เบิร์ด
My God, I want to lay with Dora now. Look at.
เบิ้งอยากนอนกับหมาแล้วค่ะ ตอนนี้บักสติ๊กอยากนอนกับหมาแล้ว มึงนอนกับกู มึงบ่พอใจติ มึงอยากไปนอนกับหมาอีกติบักค่านี่ เดี๋ยวลงไปเฮ็ดไข่ให้ไอ้สติ๊กก่อนค่ะ
Not take coffee?
อีหยัง
Not take the cafe?
บ่ต้องดอกกาแฟกูมีเป็นโกดัง ลงมา
ไปเลยแล้ว
ลงมา เดี๋ยวนางบีทำกับข้าวให้ไอ้สติ๊กแป๊บหนึ่งนะคะเฮ็ดไข่ให้อีกแล้วค่ะบอสิแตกอีหยังดอกสิแตกแต่ไข่ค่ะไอ้สติ๊ก กาแฟช่วยในเรื่องอะไรบ้างคะ หุ่นสวยหุ่นดีค่ะ เผาผลาญค่ะนะคะ หุ่นสวยหุ่นดีเผาผลาญเด้อนะคะ แล้วก็ที่เฮ็ดให้เจ้าจอยค่ะ น้ำหนักลดลงเออมีการบอกว่าจะสิเว้าได้เวลากูเว้าอย่างนะมันเป็นตาสังอีหลีเด้ผัวมันเจ้ามันเป็นตาสังคือผัวข่อยบ่มันเป็นตาสังแฮงค่ะบักสติ๊ก เอาอีหลีได้มาเดี๋ยวสิเฮ็ดไข่ให้กินค่ะ เอาไข่ยังเนี่ยเอาไข่ยัง
No, later for okay, I'm okay.
เอาโอเค I will do it now. กูเฮ็ดให้มึง กูเฮ็ดไว้ให้มึงอยู่จั่งซี้ละมึงสิกินบ่กินก็สร้างมึงเถอะกูเฮ็ดให้แล้วบ่กินก็หนีไปไกลๆคันมันบ่สิแตกก็หนีไปไกลๆตัว เอาอีหลีค่ะบ่กินก็หนีไปไกลๆตัวคันบ่พื้นมาบ่กินนะสิเฮ็ดให้แล้วเนาะเฮ้ยหมู่เจ้าอีโดลาลงมาอีกแล้วอีเมียน้อย เมียน้อยบางทีมันก็มาในคราบของหมานะคะ อีหลีเด้เมียน้อยทั้งเทือกับมาในคราบหมาค่ะ เป็นเมียน้อยยังสัน
He's fly, huh?
ป๊าด หมูเจ้าทะเบิงเด้อนางบีจะได้โชคลาภอันใหญ่ ตัวแทนบีซี่ทุกคนคะเตรียมตัวเลยค่ะ เตรียมตัวรับโชคเลยค่ะเพราะว่านกบินเข้าไปในบ้านค่ะ
เบิ้ง น่ารัก
เห็นบ่นกบินเข้าไปในบ้านค่ะหมูเจ้าขานกน้อย
He's fly.
นกน้อยค่ะ เห็นบ่นี่ นกกระจิบน้อยค่ะ
Oh my God. น่ารัก
บินเข้าไปในบ้าน เตรียมตัวรับเงินล้านได้เลยค่ะ
He's going busy there.
เราจะเป็นนะคะ เราจะเป็นนกน้อยที่โผบินได้อย่างสง่าผ่าเผยค่ะนะคะเขาเป็นนกน้อยที่สิโผบินได้อย่างแบบสง่าผ่าเผยนะคะ ด้วยขาที่แข็งแรงของเราเนี่ยแหละจ้าไปลูกไปเดี๋ยวมามีปล่อยให้หนูไปนะนะ ไปอยู่ในที่หนูควรอยู่เนาะธรรมชาติ แต่ถ้าเกิดว่าหิวแวะมานี่ได้ทุกเมื่อนะคะ นกบินเข้าบ้านจ้ะเนาะบินเข้ามานี่ได้ทุกเมื่อ หิวข้าวเดี๋ยวมีเม็ดข้าวให้หนูกิน อะไรก็ตามแต่ถ้าอยากกินกินกาแฟด้วยก็ได้นะ แต่ว่าระวังไปขี้ใส่หัวคนอื่นเข้าใจไหมคะ กาแฟกับโกโก้น่ะ มันทำให้ขี้แตกขี้แตนเข้าใจไหมคะ หนูตัวเล็กแล้วหนูไม่ต้องกิน หนูผอมแล้ว โอเค ขนเพิ่งขึ้น อ๋อ หนูยังเด็กอยู่ หนูยังกินกาแฟไม่ได้ หนูอยากกินอะไร ว้าอยากกินคอลลาเจน อ๋อได้ค่ะ ได้ค่ะ อยากได้เงินล้านด้วยอุ้ยสบายมาก แวะมาหาแม่อีกนะคะ อ่ะไอสติ๊กไปปล่อย นกไป
Let him go.
ไป ปล่อย มันบินได้ปะล่ะ มันบินไม่ค่อยแข็งแรง
Yeah,
นางบีย่านหมาสิกัด ไอสติ๊กมันบินไม่ค่อยแข็งแรง Be careful หมาสิกัดเด้อ แล้วมึงเสียจังไหนแบบนี้นกก็บ่บินไปนกน้อยแหม
Keep him
เออเออมึงสิคีบกับคีบ
until he grow.
เออเออเออเอาเอาแล้วแต่แล้วแต่ไอสติ๊ก
มาม่ากินไก่ให้กินน้ำนกอยากกินน้ำ
นกจะกินน้ำอยู่ใส่
In this one?
เออเอาเอาใส่ไว้ในนี่ก็ได้
เอามา
นกบ่ไปค่ะมูเจ้าเอ้ย นกบ่บินไปปะนี้ เอ้าบ่บินไปก็บ่บิน
นกอยู่บ้านกู
มันบ่บินก็สิเฮ็ดจังใดได้ บ่บินก็ต้องเลี้ยงมันตัว เลี้ยงให้มันใหญ่แล้วก็ค่อยปล่อยเอาก็ได้
ยันมากัด
หมามันก็สิกัดอีหลีแหละ
And turn it, yeah?
เออเอา
And what, how you cover?
เออ มันบ่ไปใส่ดอก
Yes!
นี่เอา ได้แล้วค่ะ สรุปแล้วคือนกไม่ไปนะคะ นกไม่ บินหนีค่ะ
Not my bike.
นกอยู่กับไอ้สติ๊ก เอา
And he come in this house because you know it's safe.
เออ ไอ้สติ๊กบอกว่ามันบินเข้ามาในนี้นะคะ เพราะนกน้อยรู้ค่ะว่าอยู่ในนี้แล้วปลอดภัย
In the big carpet inside there.
เพราะว่าฮู้ค่ะว่าอยู่ในนี้แล้วปลอดภัยว่าสั่นเบิ้งนก
Huh? You back เอามาไปอยู่แอร์เด้
เออเออไปไปไปเลี้ยงนกในแอร์ระบาดนี่เออเอาเข้าไป เอาแล้วแต่ไอ้สติ๊กสีสะดวกสีสบาย แล้วแต่มักเด้อไอเด้อเลี้ยงได้ไหนก็เลี้ยงเด้อไอเด้ออืมจากสิว่าจังใดบุบาดนี่มันเป็นธรรมศาสตร์ของมันเนาะแต่ว่านกเขาไม่บินหนีค่ะ เขาอยู่เฮ็ดไข่แล้วไอ้สติ๊กสิกินบ่กินก็เรื่องของไอ้สติ๊กเรื่องของคุณสติ๊กค่ะ ว่าเขาจะกินหรือไม่กินนะคะดิฉันทำไข่ให้เขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเฮ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะโอ้ Oh my god อืม แกะไข่ให้ไอสติ๊กกันค่ะ เรียบร้อยค่ะ อย่าปากดีอย่างเดียว อย่าปากดีอย่างเดียว ทำอะไรเอาใจเขาด้วย มารยาหญิงยังไงก็ต้องมี อย่าสิเก่งแต่เต็งโต บางคนไม่ถนัดเรื่องทำกับข้าวค่ะ นี่มึงกูจะบอกให้ตอกไข่ใส่กระทะเทฟลอน แค่นี้เองค่ะ และก็ทำให้มันสุกแค่นี้เองค่ะ และก็ตักให้เขาแดกค่ะ เงินทองมีเท่าไหร่นะคะ ว่าใช้คำพูดหวานๆบ้าง มึงจะเอาแค่ไหนมึงโกยเอาเถอะค่ะเงินกับผัวน่ะ นางบีนะอยู่บนที่นอนกับไอ้สติ๊กนะนางบีบอกเลยค่ะว่านางบีนี่นวดคลึงหัวให้เขา ถึงนางบีจะปากร้ายก็จริงค่ะ แต่นางบีกล้าพูดนะคะ ว่าโมเมนต์แบบนั้นนางบีก็มี โมเมนต์ว่าบ่มีเลย ไม่ใช่ว่าไม่มีความเป็นคุณกุลสตรีโมเมนต์อีหยังจังสั้นเลย เปรี้ยวคะ เอาลำโพงเข้ามาให้อาหน่อย โมเมนต์จังสั้นนะคะนางบีเองก็ยังมีโมเมนต์ที่แบบว่าเอาใจค่ะ ยังมีโมเมนต์ที่แบบว่าใส่ใจค่ะ คนเฮาสิอยู่นำกันเนาะ ต่อให้คุณเป็นผู้หญิงเก่งแค่ไหนก็ตามแต่นะคะ ผู้ชายเขาก็ยังอยากจะอยู่เหนือกว่าค่ะ มาในบทร้ายนะคะ มาทีไรอีห่าแม่งด่าแต่ผัว มาทีไรก็คือแบบว่ามีแต่ปากจัดๆจังซี่เนาะ หลายๆคนจะเห็นนางบีในบทนี้ ไอสติ๊กไข่เสร็จแล้วนะคะ หลายๆคนจะเห็นนางบีในบทนี้นะคะ อาจจะไม่ค่อยได้เห็นบทที่นางบีแบบว่ามีโมเมนต์สวีทหวานหรือว่าพูดจาไพเราะจังซี่นะคะ นะคะ แต่เวลาไอสติ๊กอยากกินอย่างนางบีทำให้ได้หมดทุกอย่างค่ะ แค่ไข่เนี่ยตอนเช้าซัมนี่ คุยกับเขาดีๆบ้างเห็นไหมคะ ไหนใครได้ดูตะกี้นี้บ้างคะ ใครที่ได้ดูโมเมนต์ตะกี้นี้บ้างคะ โมเมนต์ที่ไอ้สติ๊กตื่นขึ้นมาแล้วนางบีแบบเว้านำไอ้สติ๊กดีๆ กอดค่ะ นางบีจะบอกนะคะเด้อมื่อเจ้าค่ะ นางบีจะบอกให้ค่ะ ว่าเวลานอนนะคะ คุณรู้ไหมคะว่านางบีขอบคุณไอ้สติ๊ก นางบีขอบคุณไอ้สติ๊กทุกครั้งค่ะ
Yes นางบีขอบคุณกู
<laughs> นางบีสิบอกนะคะนางบีจะจะจะหันไปหาเขาค่ะ หอมไอ้สติ๊กเบาๆค่ะ
หอม
แล้วนางบีก็สิบอกนะคะว่าขอบคุณไอ้สติ๊ก
ขอบคุณเมีย
ขอบคุณไอ้สติ๊กนะคะที่ได้ก้าว
ขอบคุณเมียเฮ็ดไก่กะไข่ดาวโด
ให้กูเว้ามึงก็เป็นจังซี่แหละเฮ็ดให้แต่กูด่าบักห่ามึงนางบีก็สิบอกว่าขอบคุณไอสติ๊กนะคะ ที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิต
รักกูหลงกูรักกูหลงกู
ทำให้ชีวิตนางบีนางบีแบบว่าเติมเต็มในชีวิตเนาะขอบคุณที่ให้ความให้ความร่วมมือในการทำงาน ยืนเคียงบาเคียงไหลกันมา นางบีขอบคุณให้สติ๊กแบบนี้ ทุกวันค่ะ และสิ่งที่นางบีบอกทุกวันนั่นก็คือ I'm so happy and I'm so proud that I have you being my husband.
อีหลีบ่
เออ กูเว้ายังซี่บ่ล่ะ กูได้เว้าบ่
เออ อืมอืม
แต่มึงบ่เคยได้บอกกูว่า thank you เด้อ for help มึง เป็น
Thank you to be เมียกู
ผ่อน thank you to be เนี่ย
Thank you มึงเป็นเมียกูไอสติ๊กบอกกับคุณนางบีเด้อกับคุณขอบคุณนางบีเฮ็ดกับเกาดี
เออ
นางบีฮักกู
เออ
นางบีสวย
เออ
นางบีจอย
เออ
นางบีมีตัง
มีตังอันนี้
นางบีรวย
อันนี้คือประเด็นเด็ดแม่นบ่
หืม
This is the like uh, the
The main thing
the main thing the main
เออ
the main thing that you would like to say.
อีหลี
โอ้บักห่ามึง
บ่
ทุบหน้ามึง
You can see I need easy baht per day
ยี่สิบบาทมือละยี่สิบบาทนั่น ละ
I mean me I need twenty baht per day for live there.
กูพูด แล้ว เออบ่ได้เด็กสี่ไข่สามหน่วยยี่สิบแล้วเดี๋ยวนี้
อืม
For ไข่ now is สามหน่วยยี่สิบฉะนั้นมึงต้องการ
ยี่สิบบาทแล้ว
แม่มึงยี่สิบห้าบาท
Oh
นะ
now is upgrade I need ห้าสิบบาทเด้
เออ มึงจะมึงมาใส่เงินมือละห้าสิบบาทแล้วเด้อสติ๊กซุมือนี่
Yo
โจ
Yo
โจ
Yo
โจโจเอาเอาต้องต้องจัง
One two three let's go.
สี่นะคะ
One two three สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ One two three let's go. หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาอีก
โอ้บักห่ามึง <laughs> บักพา
นกกูอยู่ใส่
นกมึงอยู่ใสนกมึงตายแล้ว นกมึงตายแล้ว นกมึงหายแล้ว
Love need the worm to feed him.
มึงโอ้โห ล่าสุดนะคะ <laughs> สีสวนนางบีไปหาอันหนอนมาให้นกกินแล้ว
How to say the worm?
หนอน
เฮ็ดกับข้าวนอนให้นก
อุ้ยบ่มีผู้ใดเขาเว่าคือมึงดอกแค่กับเขาหนอนให้นกประสัน
เอ๊ะ
ให้นะอ่าส่วนนางบีไปหาหนอนนะคะ มาให้นกแล้วค่ะ ล่าสุด
Yo. Yo, let's go. One, two, three, let's go. เอาอีก เอาอีก เต้นให้ผัวเต้นดีๆ เร็วๆ เต้นเซ็กซี่ เร็วๆเต้นให้
กูสิเต้นมาได้ก็ย้อนมึงเมานี่แหละ บักฮา
มึงบ่มักกูเอาเจนซี่
มึงก็ยืนเบิ่งกูแบบทำทานรอๆยืนเบิ่งกูก็ได้ กู
Okay, I wait like that.
เออเดี๋ยวกูสิเต้นให้มึงเบิ่ง มึงบ่ต้องยก บักข่านี่ สติ๊กมึงบ่ต้องเฮ็ด
คือหมอแคน
มึงอะฟังดนตรีแน่ก่อนมึงสิเป็นหมอแคนหมอคอยอหย่างน่ะ
โอเคกูเบิ่งมึง โอ้โห โอ้โหผู้ผู้สาวเต้าเต้นเซ็กซี่เด้
เบิ้งผู้สาวเฒ่ามึงก็บอกกูเป็นผู้สาวเฒ่า
I'm kidding.
ห่วย
เว้าเล่น
มาสติ๊กบอกว่าโมโหผู้สาวเฒ่าเต้นเซ็กซี่ว่าสั้น
เว้าเล่น
ห่วย มึงอ่ะ โอ้โหผู้สาวเฒ่าว่าสั้น แม่งติ ห่วยกูเครียดแล้วเด้บัดนี้
เว้าเล่น
มึงว่าบ่ดี
เว้าเล่น
อ่ะฝากไว้ส่ำนี้นะคะแม่เจ้าขาตอนนี้ไปก่อนเนาะสวัสดีค่ะ